วัสดีค่ะ วันนี้มา
สุ่มโทเค็นลด 50% อีโวกลางดูสิ
มีอย่างอื่นด้วย คิดว่าจะได้อะไร
คุ้มนะเนี่ย10 ครั้ง50 เพชร
ไม่ใช่อยู่ดีๆได้แค่2 2 2 2 2 10 ครั้งนะ
ก็ไม่แน่หรอก
ใช่มันไม่มีอะไรแน่หรอก
วันนี้มาลองขำๆอ่ะ
ฮะ อีโวกลางหมดเลย
แล้วไม่ลดแล้วเหรอสุ่มลดได้แค่ครั้งเดียวเหรอ
เปล่าไม่รู้แต่คืออีโวกลางอัพอะไรได้อ่ะ อัพ MP40 ได้
โอ้ จริงเหรอ
ไม่แต่หนูจะเก็บไว้อัพอ๋อ นั่นหนูจะอัพ อ่ะไม่พออยู่ดีถ้าจะอัพ
อันนี้อัพไม่ได้อันนี้เราซื้อ Evo Pass มา
ได้เพราะเรามีปืนอยู่แล้ว
อ๋อนี่เรามีปืนอยู่แล้วเหรอ
ใช่ MP5 หนูมีอยู่แล้วแต่แค่มันเวล2
อ๋อ โอเคไหนเราดูดิเมื่อกี้
ดูอันไหน
ดู Evo กลางสิ
ดูคะแนนดีโวการหรือดูตู้
ตู้ นี่กิจกรรมนี้ สูงสุด 1,450 ไม่เคยมีใครได้เลยมั้งตั้งแต่สุ่มมาไม่เคยได้เลย
แต่อย่าได้พาราฟาวอะ
โอ้โหยากมาก
แต่ถ้าเกิดเราได้อันนี้คือเราอัพได้หมดเลยนะ
ใช่สิแต่มันโอกาสไม่เคยได้เลยได้แต่ 2
ไม่มีใครได้เลย
มาลอง10 ครั้งอีก100 เม็ดไป150สิเผื่อจะคุ้มขึ้น ดูสิ เฮ้ย
อีโวกลาง
โถ่เอ้ยเฮ้ย
ถ้าเกิดมันหนูกรี๊ดเลยนะ มันอีโวกลางมันออกอย่างเยอะอะ
แต่มันออกอันเดียวเองอะดูดิ แง
ใช่
วไปพอเทสแล้ว ลด 50% ไม่ได้
ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม
หรือจะลองมี500เพชรเก็บให้หมดเลย
ได้
เพราะวันนี้ลดแล้วนี่
ใช่
ดูดิจะได้ไหม
ฮะอีโวกลางเหมาหมดแต่นี้รอ้แล้ว
ชาๆสิดูดิ ออกแต่มังกรนะแสดงว่าช่วงนี้
ไม่ออกแต่อีโวกลาง ออกเยอะสุดคืออีโวกลางไม่รู้ออกทำไมต้องการ
อุ้ยแต่เยอะเว้ยรอบนี้เยอะเว้ยสองสองอย่างเดียวเลยเว้ย
อีโวกลางอะเยอะ
สองสองเยอะมากเลยอ่ะเอาอีกทีดิ
แล้วลองให้แต่ถ้าเกิดจากคำนวณแล้วเหลือ8เพชรเราสุ่มอีโวกลางได้ แต่อีโวกลางจริงๆอะ
แต่ได้สองก็ยังคุ้มนะ
ใช่เพราะว่าเราสามารถ
นับสิ
เอาไปอัพ MP5 อะไรได้
100 เพชรได้เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ก็ถือว่าคุ้มอยู่ป่ะรออีกที จะหมดแล้วเอาให้หมดเพชรไป
ไม่หมดเลยข้ามเลยนะ หรือว่า
1,450ไม่มีจริง
ถ้าเกิดได้เนี่ยเราสามารถเอาไปอัพปืนได้หมดทุกเวลเลยเช่นได้พาราฟาก็อัพพาราฟาตั้งแต่เวล
ออกแค่3 อันเนี้ยอันโบนนี้อันนี้อันนี้3อันเนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ และเดี๋ยว
หมดสุดท้าย
เฮ้ยพาราฟา3อันเมื่อกี้ พารา ออก3อัน แล้วก็ยูกลางรัวๆเลย
เนี่ยเห็นไหมออกแต่3อันเนี่ย1
พารา
2 3
และเมื่อกี้ออก3อันนี้1แบบว่าเมื่อกี้ออก3อันอะไรถึงเพชรเราน้อย
ใช่ หมดเกลี้ยงสุดท้ายและท้ายสุด เงา
อัพอะไรได้อัพอะไรได้
ไม่ได้เลย
อัพ MP5 ได้
อัพเหรอไม่ค่อยได้ใช้เก็บไว้อัพมังกรดีกว่า
ฮะอัพ MP5 ไม่ได้ อันนี้ใช้ อีโวกลางร่วมด้วยได้ แต่ไอพาราฟาหนูอยู่ไหนเนี่ยไออัพไออันนี้ได้ด้วยสกาเวล5
โอ้ยังไม่อัพหรอก
ยังไม่อัพใช่ไหม เวล6ก็จะมี ability และอยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่
ซองเกิดจัด
<laughs> ก็มันเกลือจริงๆอ่ะคุณดู ไม่สามารถอัพได้เพราะเรายังไม่มีไอเทมนี้
เช่าเข้ามา
ใช่
นี่อะไรสกานี่ MP40 คอปบ้า โอเค
พาราฟาวเราอยู่ไหนเนี่ย
สะสมต่อไปก่อน
ไม่พอยังไม่พอ
มี 22เอง
ใช้ตั้งเยอะมันเป็นถ้าเกิดอีโวกลางร่วมน่าจะดีนะ
น่าจะพอดีใช่ โอเค
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ